เมสซี่เจ ชนาธิปสงกสินค่ะกองกลางทีมชาติไทยและสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดแสดงความอาลัยถวายสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะเขาระบุว่าถ้าสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์
อืมปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกไซมอนอันนี้เป็นชื่อเต็มกันนะครับยาวหน่อย เคยเป็นนางสาวไทยบอกว่าหัวใจของคนไทยแตกสลายเมื่อได้ยินว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอันเป็นที่รักของเขาได้เสด็จสวรรคต แล้วก็กล่าวถึงพระองค์ว่าทรงเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยเป็นแม่แห่งแผ่นดินจากพระราชกรณียกิจเพื่อสังคมและการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยตลอดพระชนชีพ
อืม ค่ะบุ๋มปนัดดาอ่า
นอกนอกจากนี้ อ่าเชิญยัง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 ไม่จบนะฮะ
ค่ะ
พรทิพย์บอกว่าในแง่ส่วนตัวพระองค์ทรงเป็นฮีโร่ของฉันและยังทรงประกอบพิธีสมรสพระราชทานให้กับฉันและสามีเมื่อปี สองพันหนึ่ง พร้อมทั้งพระราชทานพรแก่เราด้วยความจริงใจและความอบอุ่น
อ่า
ฉันจะจดจำอิทธิพลอันลึกซึ้งจากความสง่างามและแบบอย่างของพระองค์ในชีวิตของเราตลอดไป มรดกของพระองค์จะยังคงอยู่เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและความภูมิใจในวัฒนธรรมของประเทศไทยพระองค์จะทรงสถิตอยู่ในใจของเราตลอดไป
คิวคิวจ๋าพี่ส่งไปเดี๋ยวโหลดให้พี่ด้วย
อืม ครับ
อันนี้เป็นภาพที่ตอนคุณหญิงสุภัตรามาสดิตท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
อ๋อ อ่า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 
แล้วท่านก็พานางงามจักรวาลเนี่ยเฝ้าพระราชินี
ปุ๋ยด้วยเหรอ
เออแล้วคลิปนี้ตอนนี้ไวรัลมา
อ๋อเหรออ๋อ อ่าอ่าอ่า
พี่เนี่ยก็เจอพี่ก็ดีใจมากแบบคือพี่เลยส่งเอาไปให้พี่หญิงสุภัตรา
ฮะฮะ
พี่ก็ดีใจมากเลย
นึกว่าอ๋อมันย้อนกลับมาบรรยากาศเดิมใช่ไหม
เออใช่มันย้อนกลับมา
มีไหมมีไหมมีไหม
มีเนี่ยส่งไปแล้วเมื่อกี้พี่ส่งไปแล้วคือพี่ปุ๋ยเนี่ยพี่ปุ๋ยเนี่ยจะรักสถาบันพระมหากษัตริย์มาก
ใช่เป็นคนไทยที่อยู่ในอเมริกานะฮะอืม
พี่พี่ปุ๋ยจะเฝ้าเฝ้าอ่าพระพันปีเฝ้าพระองค์โสมนะคะ
ครับ
เออเราก็จะเล่นกับเจ้าฟ้าผ่าตั้งแต่เล็กๆกันนะคะน่ารักเนาะน่ารักเนาะ
อ่าจำได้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 จำภาพนั้นได้อืม
ใช่ใช่แล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมไทยมากทุนการศึกษาเอ่ยจะสร้างบ้านให้กับคนจนเออนี่นี่อ่ะเดี๋ยวดูคลิปนี้นะคะ
อ่า นี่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  โอ้โหนี่เพิ่งรับตำแหน่งใหม่ๆใช่ไหม
พระบรมราชินีนาถ
มีเสียงบรรยาย
ได้เสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสุภัตรามาสดิตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนำนางสาวพรทิพย์นาคหิรัญกนกนางงามจักรวาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสนี้นายพิลาโอสถานนท์อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ในธรรมนูญประจวบเหมาะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและนางซ่อนกลิ่นนาคหิรัญกนกมารดาของนางงามจักรวาลร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
มัน คุณทอง
เดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้ามีความยินดีที่ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าให้พระพุทธเจ้าเข้าเฝ้าค่ะขอเชิญค่ะ
ท่านรัฐมนตรีทราบว่า ตอนที่ตามเสด็จที่ฉันตามเสด็จไป เยี่ยมประชาชน ราษฎร พูดอะไรก็ได้ <laughs> คนแก่ กว่าเขาก็เรียกตัวเขาเองแม่ คนอ่อนกว่าเขาก็เรียกตัวเองว่าลูก ก็รู้สึกไม่มีปัญหา
จะฟังนะคะคือขอขอขอเพลงตัดตัดสองช่องนะคะคือคุณหญิงสุภัตราเนี่ยก็พาคุณปุ๋ยกับคุณแม่เข้าเฝ้าพระราชิน
อ่า คุณหญิงีแอลนะฮะ
ใช่ไหมแล้วจะเห็นแต่ไปดูนะ คุณปุ๋ยเนี่ยตอนนั้นยังสาวอยู่เลยนะแล้วเป็นนักเรียนนอกอ่ะแล้วนอกทั้งแท่งอ่ะเธอ
อืม
นอกทั้งแท่งอ่ะ
นอกตั้งแต่เด็ก
เออนอกทั้งแท่งแต่เธอดูท่าอ่าท่าถอนสายบัวนะ
อืม
พี่ต้องดูนะแล้วเดี๋ยวดูท่ากราบ
นี่นี่ทองสายบัวอืม
ถวายบังคมนะ สวยชิบเป้งเลย
เออนี่คุณหญิงแอล
จัดระเบียบร่างกายได้อย่างดีเลยนะ เออเดี๋ยวดูนะอ่า
โอ้โหสูงกว่าคุณหญิงแอลเยอะเลย
นี่สูงสูงมากสูงมากจะเห็นตัวจริงนะสูงมาก แล้วเดี๋ยวดูนะดูนะตอนเนี่ยเห็นไหมคุกเข่า
ครับถวายบังคม
คานเข้าไปนั่ง อืม เออ น่ะดูเธอดูถ้าอ่าเห็นไหม
อืม เรียบร้อยเลยอืม
สวยไหม ใช่ไหมกราบเสร็จแล้วขึ้นมานั่งแบบแบบประกบมือเลย
ฮ่าฮ่า
อ่าถวายบังคมเสร็จแล้วแบบสวยมากแล้วนั่งแบบนั่งพับเพียบได้สวยมากอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเด็กไทยที่โตในต่างประเทศนะ
ซึ่งอันนี้นอกทั้งแท่ง <laughs> เพราะว่าคุณแม่เอาไปตั้งแต่หกเจ็ดขวบ
เออ เล็กๆอ่ะใช่
นอกจากท่านแล้วดูนั่งพับเพียบเรียบร้อยมาก
อืม
คือของแบบนี้มันสอนกันสอนกันเมื่อวานไม่ได้อะนึกออกไหมฮะแสดงว่าแม่เขาต้องสอนเอาไว้นานมากแล้วเสร็จแล้วสักพักหนึ่งท่านแค่นั่งที่เก้าอี้
ทรงโปรดให้นั่งใช่
แล้วก็นั่งคุยกันบอกว่าเนี่ยไปต่างจังหวัด เอ่อ คนก็เรียกตัวเองว่าลูกเรียกแม่ <laughs> แบบจะเห็นว่าท่านอ่ะไม่มีความเหลื่อมล้ำเลย
อืมภาภาษาชาวบ้านคือไม่ถือตัวฮะใช่ใช่
อันนี้เป็นอันนี้เป็นหนังเก่านะหนังเก่าซึ่งจะอาจจะให้พี่น้องน้องๆอ่ะ
ครับ
ให้น้องๆได้ดูจ้ะให้น้องๆได้ดูนะจ๊ะว่าท่านก็ ท่านก็มีพระเมตตาอ่านั่งวันนี้คุยกันอะไรกันแต่จะเห็นว่าพี่ปุ๋ยอ่ะ
ใช่
คือน่ารักมาก คือน่ารักมากเลยแล้วที่ใครที่ชอบบอกว่าเนี่ยการหมอบกราบอ่ะ มันเหมือนกับไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่โอ้ยเธอเธอหัดไปหัดหมอบกราบให้เก่งก่อนเถอะ
โอ้ยเลิกคิด หัดไปดูซะบ้างนะครับ
<laughs> เออหัดหมอบกราบให้เก่งก่อนเถอะ
เออ อ่า
อันนี้นี่เธอเคยได้ยินมาสองวันเนี้ยอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้พี่ปองนะ
หึ
เธอเคยได้ยินที่เขาพูดกันมาว่าโชคดีที่เป่งเลยว่าที่เปลี่ยนรัฐบาล
อ๋อ
ไม่นั้นป่านนี้มันคงจะแบบ กระท่อนกระแท่น
เออ
เออ
สะดุดไปหมดแล้วครับ
เออ พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยก็บอกว่า
อ่ะ
เออในแง่ส่วนตัวพระองค์เป็นฮีโร่
อืม
ทรงประกอบพิธีสมรสพระราชทานให้กับพี่ปุ๋ยและสามีในปี สองพันหนึ่ง เดี๋ยวเราลองหาภาพดูนะและพร้อมทั้งพระราชทานพรแก่เราด้วยความจริงใจและอบอุ่นยังจำอิทธิพลอันลึกซึ้งความสง่างามแบบอย่างของพระองค์ในชีวิตของเราตลอดไป มรดกของพระองค์จะคงอยู่ในสัญลักษณ์ของความเมตตาความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของประเทศไทยพระองค์จะทรงสถิตอยู่ในใจของเราตลอดไป
อืม
ซึ่งแสดงถึงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
อ่า
ทั้งไทยและอังกฤษ
ใช่
ทั้งไทยและอังกฤษเนาะทีนี้มาดูพี่บุ๋ม
บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี
ค่ะ
ก็เคยรับตำแหน่งนางสาวไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ พี่บุ๋มเนี่ยเล่าเรื่องราวในความทรงจำเมื่อครั้งที่มีโอกาสเดินแฟชั่นโชว์ให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยบอกว่า บุ๋มเคยเดินแฟชั่นโชว์ให้พระองค์ท่าน ท่านตรัสถามว่าหนูนางสาวไทยใช่ไหมจ๊ะ
อืม
หนูสวยมากจ้ะ บุ๋มพอได้ฟังอย่างนั้นนี่เข่าอ่อนเลยค่ะในใจก็คิดว่าพระองค์ท่านช่างสง่างามและก็มีพระสิริโฉมงดงามมาก แต่ตอนนั้นตื่นเต้นจนพูดไม่ออกได้แต่ตอบว่าเพคะ
อืม
ตอบแบบปากสั่นๆนี่คือความทรงจำที่ไม่มีใครมีเคยลืมเลยวันนี้ตื่นมาพบข่าวร้ายว่าพระองค์ท่านจากไปแล้ว บุ๋มขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ยังมีบรรดาเหล่าศิลปินนักแสดงอีกใครต่อใครหลายคนนะครับเข้ามา
ใช่พี่แอฟทัศออนนะคะไปดูพี่แอฟทัศออนพี่แอฟทัศออนนำภาพนี้ซึ่งเป็นภาพที่เป็นหนึ่งในภาพที่พี่ชอบมาก
อ่า สวยนะ อืมสวย
ใช่แล้วก็มีคนกดไลค์เต็มเลย
เนี่ย ภาพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คนกดหัวใจ สี่สิบสองจุดเก้า เค อันนี้ในเบื้องต้นนะจ๊ะ
อืม
ในนั้นคือเชอรี่เข็มอัปสรนะ แอฟทัศออนบอกว่าขอน้อมส่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้พี่แอฟนะคะแล้วก็พี่นุ่นวรนุชค่ะ
อืม ภาพนี้ก็สวยนะ
พี่นุ่นวรนุชก็โอ้โหสวยทั้งสวยทุกภาพแล้วดูนะดูพวงดอกไม้อ่ะ
นะ อืม
เอ่อพวงพวงดอกไม้คือข้อพระกรใช่ไหมดอกไม้
กับ
อ่า
พวงมาลัย
อ่าพวงมาลัยท่านถือสองมือเลยอ่ะ
ไม่ยอมให้
ประชาชนให้มายังไม่ไม่ยอมให้นะ
ปกติต้องส่งให้เอ่อใช่ไหมอ่าให้ถือไว้ให้แต่นี่ไม่เลยนะโอ
ให้เจ้าหน้าที่อ่า ทำไมท่านถืออ่ะแล้วแล้วถ้าดูสายตาถ้าถ้าภาพนี้นะถ้าดูสายตาอันนี้น่าจะวัดพระแก้วเนาะนะถ้าดูสายตาของคนที่มองมองพระราชินีเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ใหญ่เด็กเล็กชะเง้อก็มีมองพระราชินีเชอรี่เข็มอักษรนี่ใครขึ้นอะไรมาก็ตามที่กดไลค์หมดเลยอะเชอรี่เข็มอักษร
้ อืม
นะ <coughs> <coughs> เราเห็นภาพนี้เราจะเห็นเลยเห็นพระราชินีของเราอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะเพราะเราเราจะเกิดในเวลาเวลาเวลาเราพูดเราเกิดในแผ่นดินรัชกาลที่เก้ามันก็มีไอ้พวกขวางอ่ะ
ในยุคนี้ในยุคพระองค์ท่าน อืม
ที่มาเถียงเราอ่ะแล้วแต่เองแล้วกัน
ไอเด็กเมื่อวันซืน
เองจะไปเกิดที่แบบคอกไหนประเทศไหนแล้วแต่เองแล้วกันหรือแม้แต่เราบอกว่าโอ้เรารักพระราชินีพระเจ้าอยู่หัวจังเลยอ่ะ
เออ อืม
ท่านทำงานให้กับคนอื่นไอ้นี่ก็บอกว่าแสดงว่าระบบรัฐของเราต้องล้มเหลว
ไอเด็กพวกนี้ไม่รู้เรื่องอะไรนะเออ
มึงตอนนั้นน่ะคืออย่างที่พระพระราชินีท่านพระพันปีท่านกล่าวไว้ว่า
ครับ
เรายังยากจน
ใช่
เราช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันเออ
ใช่ใช่ และยุคนั้นเนี่ยปัญหาความมั่นคงเป็นเรื่องหลักด้วยนะครับอย่าลืมยุคนั้นเนี่ยอ่า
จึง ถูกคอมมิวนิสต์เอ่ยอะไรเอ่ยถ้าท่านไม่ช่วยจะเป็นอย่างไร
แตกไปแล้ว
ณเดชน์คุมิคุมิณเดชน์ณเดชน์นะคะณเดชน์คุกิมิยะณเดชน์ก็
อืมภาพนี้ก็สวยฮะ
นะคะ ถวายอะไรแต่ละคนนี่เลือกภาพเนี่ยเห็นเลยเนาะ
สวยทุกภาพอืม ใช่
เช่นแบบภาพของพระ
เนี่ยท่านผู้ชมดูนะ
พระพันปีเนี่ยนี่ณเดชน์และพี่ณเดชน์
อันนี้น่าจะเป็นที่ดอยดอยเอ่อพระที่นั่งพระตำหนักภูพิง
ภูพิง
ใช่ไหมผมจำดอกไม้ได้ผมจำดอกไม้ได้
แล้วจะ มีดาราเข้ามาแสดงความคิดเห็นประชาชนแสดงความคิดเห็นพี่แอนทองประสมค่ะ
เออโอ้นี่ก็อีกภาพนี้ก็ดีเออภาพนี้ก็ดี
อันนี้ จะเป็นภาพ
ในหลวงกับ
ภาพคู่ค่ะที่อยู่ที่เมืองนอกค่ะ
นี่ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ใช่ค่ะชมพู่อารยาค่ะ
โอ้โหเลือกภาพกันแต่ละคน
ชมพู่อารยาใช่เลือกภาพแต่ละภาพได้เห็นเลยนะว่าภาพความทรงจำอ่ะ
เออ
ชมพู่อารยานี้ภาพนี้เป็นภาพที่แบบ เด็ดขาดมากเพราะว่าคือนี่คือหนึ่งในแปดแบบที่พระองค์ทรงดีไซน์เอาไว้ให้กับพวกเรามรดกทางวัฒนธรรมของเรานะคะถัดไปเบลล่ารานีค่ะ
อืม อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยคือติดตาตรึงใจมากพระคู่มั่นซึ่งมีรอยยิ้มและนี่คือรอยยิ้มของพระเจ้าอยู่หัวตลอดพระชนชีพอืม
ข้าพเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของ
นะคะ ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกราบส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยเบลล่ารานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เต้ยจรินพรค่ะ
โอ้ภาพนี้ก็เพราะ
อันเนี้ยภาพนี้สวยมากคือไม่ค่อยได้เห็นพี่เต้ย
อืม
พี่เออ
นี่นะฮะดู
อยู่บนพระเก้าอี้แล้วข้างหลังเป็นพระบรมมหาราชวัง
University of North Texas อ๋อ
ไม่ใช่นั่นเพลงที่เขาใช้อะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอ่าใช่เพลงที่เขาใช้
เพลงที่เขาใช้แต่พี่เต้ยแบบภาพเนี้ยแบบไม่ค่อยได้เห็น
สวยนะสวยมาก
เคนธีรเดชค่ะเป็นภาพที่
อืม สมรสพระราชทาน
สมรสพระราชทานค่ะ เคนธีรเดชและบุษกรวงศ์พัวพันธ์และครอบครัวนะคะ
ครับ
ปบกบประภัสราค่ะ
โอ้
กบได้มีโอกาสเดินแฟชั่นโชว์พระองค์ตรัสว่าสวยมากกบตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกเลยยิ้มอย่างเดียวในใจคิดว่าพระองค์ช่างสง่างามมีพระสิริโฉมงดงามมากอีกความทรงจำที่ไม่เคยลืมเลยนะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ว่าพระองค์ท่านจากพวกเราไปแล้วกบขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
อืม
ติดแฮชแท็กสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วก็สวรรคต
ครับ
ก็คนบันเทิงนะคะก็ถวายความอาลัยร่วมพระราชพิธีอัญเชิญพระศพสมเด็จพระพันปี
อ่าครับ
ไปพระบรมมหาราชวังเมื่อวานนี้เนี่ยท่ามกลางประสงค์นิกรที่พร้อมใจแต่งชุดดำจำนวนมากมาจับจองพื้นที่เพื่อรับเสด็จขบวนเคลื่อนพระบรมศพนะคะจากโรงพยาบาลจุฬาไปยังพระบรมมหาราชวังเนี่ยเขาก็เขาก็มีรายงานว่าคือระยะทางเนี่ยนะคะ ระยะทางเนี่ยประมาณสิบกิโลเมตร
ครับ
นะคะคือพี่น้องประชาชนเนี่ยคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ใครต่อใครอะไรต่อมีอะไรเนี่ยคือทุกทุกหมู่เหล่าอ่ะทุกหมู่เหล่า
ผมนั่งดูตลอดนะ
เออเหมือนกันเลย
อืม ต้องนั่งดูผมยอมสละรายการเลยผมไม่เอานั่งดูก่อน
พี่ พี่นั่งดูตลอดเหมือนกัน
ตั้งแต่บ่ายสองนะ
พี่นั่งดูตั้งแต่แรกคือพี่เนี่ยไปทานข้าวกลางวันกับเพื่อนพี่สี่คนที่ร้านอาหารข้างบ้านแหละ
อ่าอ่า อ๋อ
แล้วทั้งร้านเนี่ยใส่ชุดดำหมด
อืมครับ
เออทั้งร้านนี่ทุกคนใส่ชุดดำกันหมดเลยนะคะจะดำขาวบางคนก็ขาว
อืม
นะคะแล้วเรานั่งดูเรารอดูอ่ะรอดูตั้งแต่ตอนต้นเลยจนกระทั่งจนถึงพระบรมราชวังเราถึงได้ออกจากร้าน
อืม อืม
<laughs> คือกินเวลายาวนานมาก
มันมันมันลุกไม่ได้หรอกพี่มันต้องนั่งดูให้จบให้จบอะจนถึงพระราชวังอะพูดง่ายๆอืม
รู้ไม่ได้ภาพ คือเป็นประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งพี่นกสินใจเนี่ยก็ไปเฝ้า พี่นกสินใจโพสต์อินสตาแกรมค่ะยี่สิบหกตุลาคม นะคะกราบส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยพี่นกไปเมื่อวานนี้นี่พี่นก
อืม เดินเต็มสาลีตุล
เนี่ยพี่นกอ่า
เดินเต็มสาลีตุลท่านผู้ชมคงจะรู้จักดีนะครับโพสต์อินสตาแกรมอ่าบอกว่าร่วมส่งเสด็จพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยนี่ฮะชมหน้าพี่เขาในปัจจุบัน
ใช่ พี่ตุ๊ก พี่ท็อปกับ พี่ท็อปกับสามีเนาะ
ท็อปดารินุช
อ่าพี่ท็อปกับสามีแล้วก็ถัดไปพี่นุชพี่นุชก็ไปนะ
บุษบาปุณกันเหรอฮะอ๋อ
ใช่พี่นุชบาก็นั่งอยู่ริมเสา
ไม่ได้ถือตัวเลยนะ
ใช่นั่งทุกคนนั่งกับพื้นหมดเธอนั่งบนฟุตบาทกับริมเสา
อืม ใช่ใช่ใช่ ผมตั้งคำถามอย่างนี้พี่เมื่อวานนี้ผมก็สงสัยด้วยส่วนตัวนะว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่นั่งบนไอ้ศาลารอรถเมล์เห็นไหม
ว่า
มันจะมีเก้าอี้อยู่ที่รอรถเมล์อ่ะ ก็ปรากฏว่าผมมามาเฉลยคำตอบได้ว่าประชาชนไม่อยากจะลุกขึ้นไปนั่งตรงนั้นเพราะมันไม่บังควร
ไม่นั่งกับพื้น ใช่นั่งกับพื้นกันหมด
นั่งกับพื้นเจ้าหน้าที่กทมเขาจัดเสื่อให้เลยนะครับ
แล้ว ใช่แล้วเจ้าที่กทมเขาเขาทำความสะอาดด้วยค่ะ
อ่าใช่ ก่อนหน้านั้น
พี่อุ๋มอาภาสิริค่ะก็ไปค่ะคือใครใกล้ตรงไหนในบริเวณไหนเส้นทางไหนก็ไปกันนะคะทางจตุรมิตรค่ะภรดาดรเดชาชัยศรีพิจารณ์ผอ.โรงพยาบาลอัสสัมชัญประธานจัดงานแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่สามสิบเอ็ดเป็นประธานในพิธีถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยโดยมีนางวราพรทรัพย์สมบูรณ์ผอ.และผู้จัดการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยค่ะซึ่งนางนวรัตน์ขจรเดชะรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการโรงเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนายอานนท์ทิติคุณากรรองผอ.กลุ่มบริหารกิจการโรงเรียนเทพศิรินทร์และตัวแทนนักเรียนสี่สถาบันร่วมพิธีณโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักจตุรมิตรไงทุกโรงเรียนของจตุรมิตรมารวมกัน
อืม อืมครับ ใช่แต่เขาเขากำลังคุยอยู่ว่าจะปรับโทนยังไงดีให้มันเหมาะสมนะฮะเพราะว่าเสื้อทีมแต่ละโรงเรียนมันก็สีสัน
หมายถึงจตุรมิตรปีนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่จะจัดยังไงให้เหมาะสมกันนั่นเองเพราะมันจะมีทั้ง เอ่อถ้อยคำเสียดสีทางการมงการเมืองอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็เสื้อทีมเนี่ยจะคงเดิมไหมหรือยังไงเดี๋ยวข้อสรุปมีก็คงจะอย่างที่บอกแหละครับเพื่อตามความเหมาะสมก็แล้วกันนะครับไม่ต้องซีเรียส
ค่ะ เออแล้วแล้วก็พี่พี่น้องที่แบบว่า ไม่ต้องมาตามแล้วจะต้องละมิดแบบปีที่แล้วอ่ะเออมันจะมาทำไมด้วยนะก็ไม่ต้องไป คือถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปจบ
เหมือนกัน ถ้าไม่ชอบสนามหลวงก็ไม่ต้องไป
เออไม่ต้องไปไม่ต้องพูดอะไรด้วย
ไม่ชอบพระบรมมหาราชวังก็ไม่ต้องไป ไม่ชอบใส่ชุดดำก็ไม่ต้องไป
ก็ไม่ต้องใส่อืม
เออ ซึ่งอย่าลืมนะ ชุดดำเนี่ยเป็นชุดที่ fierce cool มากเวลาไปคอนเสิร์ต
ใช่ใช่
ถูกไหมไม่ต้องใส่นะ
เออ <laughs> เอาเอา
คือ พอแล้วแหละ เราอยากอยู่ในบ้านเมืองที่สงบสุขสวยงามแหละเนาะ
อืม ครับ
เออเพราะว่าฉันต้องต้องมานั่งเถียงเธอทุกวันน่ะไม่ได้นะแต่ฉันต้องเถียงอ่ะ
ต้องเถียงไง
เออใช่